แม่แบบแขนกุดที่ช่างมีลงไว้8ไซส์นะคะแต่เป็นเสื้อ เพื่อนๆจะไปดูที่ EP นั้นก็ได้นะคะรอบอกตรงกับไซส์ไหนก็สร้างออกมาได้เลยค่ะ อันนี้ชิ้นหลังเราปิด เพื่อให้เขาเนียนนะคะ